มาทำความรู้จักแผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันสาดกันนะครับ แผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันสาด ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ใช้โพลีเอสเตอร์เรซินชนิดพิเศษ และใช้ไฟเบอร์กลาสคุณภาพสูง เคลือบด้วยฟิล์มทั้งสองด้านเพื่อป้องกันรังสี UV พร้อมยืดอายุการใช้งาน ทำให้ได้แผ่นโปร่งแสงที่มีความแข็งแรง ทนทาน ตามมาตรฐานตราช้าง เหมาะสำหรับใช้เป็นส่วนต่อเติมภายนอกจากตัวบ้านและอาคาร เช่น หลังคาสระว่ายน้ำ หลังคาโรงจอดรถ หรือส่วนต่อเติมที่ต้องการแสงสว่าง อย่างเช่นห้องครัว สามารถป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99% ระบายน้ำได้ดีจึงไม่เกิดการสะสมของคราบสกปรก ทนต่อทุกสภาพอากาศ ให้แสงสว่างจากธรรมชาติช่วยลดการเปิดไฟเวลากลางวัน ทำให้ช่วยประหยัดค่าไฟ อายุการใช้งานยาวนาน โดยแต่ละสีจะสามารถป้องกันแสงได้แตกต่างกัน สีชาและสีน้ำเงินจะมีปริมาณแสงผ่าน 31% สีฟ้าน้ำทะเล 54% สีขาวขุ่น 56% และสีส้ม 58% ต่อไปเรามาดูวิธีการติดตั้งแผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันสาดกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการติดตั้งเหมือนทั่วๆไป แตกต่างที่ไม่ต้องใช้ตัวจบและตัวครอบ จึงทำให้ติดตั้งง่าย สะดวกรวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ มาเริ่มการติดตั้งได้เลยครับ ขั้นแรกติดตั้งโครงหลังคาและแป เทคนิคก็คือระนาบหลังคาต้องเท่ากัน โครงและแปทุกตัวจะต้องไม่แอ่นหรือไม่ตกท้องช้าง ควรมีระยะห่างของแป 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร เพื่อป้องกันการโก่งตัวของแผ่น จากนั้นนำแผ่นโปร่งแสงตราช้างขึ้นไปติดตั้งที่โครงหลังคา โดยมีคนช่วยประคองทั้งสองด้าน ยึดแผ่นโปร่งแสงโดยใช้ดอกสว่านที่มีขนาดใหญ่กว่าสกรู เจาะนำก่อนที่บริเวณสันลอน โดยเจาะที่แปหรือโครงหลังคา แล้วจึงขันสกรูพร้อมกับยึดแหวนรองใต้แผ่นด้วยนะครับ ระยะซ้อนทับด้านกว้างของแผ่นถัดไป ควรมีระยะ 5 เซนติเมตรหรือ 2 ลอน จากนั้นให้ใช้ซิลิโคนยาแนวตามสันลอนที่ซ้อนทับแล้วขันสกรูครับ หากมีการต่อแผ่นด้านบน ควรมีระยะซ้อนทับต่อแผ่น 20-30 เซนติเมตรและอย่าลืมยาแนวด้วยซิลิโคนอย่างน้อย 2 แนวด้วยนะครับ หากขนาดแผ่นไม่พอดีให้วัดระยะและนำไปตัดได้เลยครับ ลองมาดูตัวอย่างสถานที่ที่มีการใช้แผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันสาดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นรอบๆบ้าน ส่วนต่อเติมและทางเดินต่างๆ หลังคาโรงจอดรถ เรือนปลูกกล้วยไม้ ส่วนต่อเติมลานซักล้าง ทางเดินรอบๆบ้าน ให้ทุกมุมโปรดรอบบ้านสวยงาม ลงตัวด้วยแผ่นโปร่งแสงตราช้างลอนกันสาดกันนะครับ